สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดต Monstera Giant ที่ครั้งก่อนผมได้ทำการเปลี่ยนกระถางไปตอนเมื่อเขาอายุหนึ่งเดือนเจ็ดวัน มาดูตอนนี้เขาอายุครบ น่าจะประมาณ อันนี้นะครับที่ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย ก็จากเดือนห้ามาเดือนที่สิบเอ็ดก็ประมาณหกเดือนแล้ว อันนี้น่าจะเป็นต้นที่โอเคครับ สมบูรณ์ อ่า แล้วก็มีอีกต้น อันนี้คือ ต้นที่โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเขาที่ไม่โอเคกัน อ่า อันนี้เป็นเพื่อนๆเขานะครับ โดนน้องไหทาก กินยอดบ้าง โดนหนอนชัยบ้าง ผมไม่ค่อยได้มาดูแลเขา แล้วก็อยู่ในมุมที่อับ เนี่ยครับ อาจจะโดนแสงน้อย แล้วก็ลมอาจจะไม่ทั่วถึง เขาอาจแล้วก็โดนพวก น้องๆหอยทากมาแทะยอดมันก็เลยไม่โตสักที โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปลี่ยนกระถางกัน นี่ครับศัตรูตัวฉกาจของเราเจ้าน้องหอยทาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องหอยทากกินต้นกินยอด น้องมอนเตล่าเราแล้วสภาพหน้าตาน้องมอนเตล่าเราจะเป็นยังไง นี่เลยครับ นี่สภาพ หายไปทั้งยอดหายไปทั้งก้านครับ แล้วก็จะมี ยอดที่กำลังเกิดใหม่ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวรอเขาโตครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการเปลี่ยนกระถางใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคครับ อย่างแรกเลยเราก็มาเตรียม กระถางที่เราใช้เปลี่ยนกันก่อน นี้ผมใช้เป็นกระถางน่าจะสิบเอ็ด นิ้วสิบสองนิ้วนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดู เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ก็กระถางก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนสามกระถางเนาะ เราก็มาตวงกัน ใช้มะพร้าวถุงครับ ทั่วไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้ เทลงไปเลยครับ เราก็จะใช้คร่าวๆประมาณนี้ สามกระถาง จริงๆตอนใช้จริงมันก็จะเหลือนะครับ แต่ว่าเราก็ตวงแค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างเบื้องต้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปแช่กัน อันนี้คือล้างเบื้องต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเอาไปแช่ล้างน้ำแรก แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอามาเทออกอีก จากนั้น เทลงไปเลยครับ แช่ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะ สาเหตุที่ต้องแช่นะครับ ก็ อย่างที่รู้ๆกันใน กาบมะพร้าวสับนะครับ เขามีสารแทนนินอยู่ เจ้าตัวนี้ก็ถ้าเกิด ไปโดน รากพืชอะไรมากๆ มันก็จะทำให้พืชโตช้า งั้นเราก็ล้าง ถามว่าไม่แช่ได้ไหม ได้ครับ ถ้าเกิดกาบมะพร้าวรู้สึกว่ามันเก่า มันไม่ใช่กาบมะพร้าวที่ สีเข้มๆ โดนน้ำแล้วสีแดงอะไรเงี้ย ใช้ได้เลยครับ เพราะบางคนเขาก็ใช้อย่างนั้นนะ เขาก็ไม่แช่นะ แต่ว่าตอนรดน้ำก็รดน้ำให้มันให้มันผ่านน้ำเยอะๆ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาก็ แช่แบบผมก็ได้ครับ พอดีผมจะกดเขาไว้ให้อยู่ในน้ำนะ ก็เลยเอาไอ้ตะกร้าเนี้ย แล้วมันดันพอดีซะด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแช่เขาไว้อย่างนี้หนึ่งคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาทำการเปลี่ยนกระถางกัน โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแช่กาบมะพร้าวไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกัน เนี่ยครับ สีน้ำของเขาก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาล้างกันเลยดีกว่า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำเขา แดงปัด เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้ง กะละมังอันนี้น่าจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่ผสม กะละมังใหญ่หาไม่เจอนะ ขออนุญาตใช้ที่ผสมปูนแล้วกัน จริงๆถ้าเลี้ยงข้างนอกใช้แค่ เอ้ย ถ้าเลี้ยงในบ้านนะครับ ใช้แค่สามอย่างนี้ก็พอนะ กาบมะพร้าว ปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 แต่พอดีผมเลี้ยงข้างนอก ผมก็ ผสมดิน ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ผสมแกลบลงไปด้วย แกลบผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ หนึ่งกระถางแปดนิ้ว อันนี้ปุ๋ยคอกผมซื้อที่ร้านต้นไม้นะ แล้วผมก็เอามา ร่อนให้มันละเอียด ใช้ในร่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะผสมดินใบก้ามปูแล้วก็ดินเก่า ถ้าดินใบก้ามปูเพียวๆมันค่อนข้างจะเหนียว ผมเลี้ยงด้านนอกก็จะค่อนข้างใส่พวก texture พวกดินพวกวัสดุปลูกอิงตามธรรมชาตินิดนึงนะ จริงๆใครจะใช้แค่กาบมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้นะครับ มัน ไม่มีสูตรตายตัว แล้วแต่เราเลย ผสมครับ โอเค น่าจะได้แล้ว ประมาณนี้ วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนสามกระถางนะครับ ดูวันนี้ รากเขาค่อนข้างล้น เห็นไหม อย่าลืมเตรียมตาเก้าจีไว้ด้วยนะครับ ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชในดิน แล้วก็หาชิ้นใหญ่ๆลองกระถางเหมือนเดิม ลองเอากระถางเราลองวัดดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ใส่สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ แล้วเราก็ คนๆนิดนึงให้มันกระจายตัว ผมค่อนข้างจะบำรุงเขานิดนึงนะ ผมจะใส่นี้ลงไปด้วย ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เอานี้กบนิดนึง รากเขาจะได้ไม่โดนโดยตรง โอเค เดิมครับ บีบๆเคาะๆ จับคว่ำกด ดูรากเขา ผมไปดูรากเขาเห็นไหม อันนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนนะ รากเขาค่อนข้างแน่น ตรงนี้เคาะออกได้ก็เคาะนะครับ เป็นวัสดุปลูกเก่า ประมาณนี้นะ ใส่ลงไปเลย เอาด้านนี้ชิดฝั่งในนะครับ เห็นไหม เอาด้านนี้ชิดฝั่งใน เพื่อที่เขาจะเลื้อยไปด้านหน้า เอาชิด ชิดมุมด้านข้างอะครับ อันนี้ก็ชิดมุมด้านหลังของเขา ไอ้ที่เป็นที่เลื้อยด้านหน้าก็เว้นพื้นที่ไว้ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ทำที่เหลือเหมือนเดิม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามกระถาง นี่ก็จะประมาณนี้ วัสดุปลูกจริงๆแล้วก็แล้วแต่ เอ่อ ที่มีเลยนะครับ จริงๆใช้แค่กาบมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะ อันนี้ผมเลี้ยงไว้ด้านนอกนะ ก็จะเลี้ยงไว้กับเหมือนข้างหลังนี้เลย โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าหลังจากเปลี่ยนกระถางเข้าไปแล้ว เขาจะมีการเจริญเติบโตยังไงบ้าง โอเคครับ สวัสดีครับ